สวัสดีครับ ผมครูหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของเนื้อหา Triad แต่ก่อนจะเริ่มเนื้อหาต่อไปมาทบทวนความรู้เดิมสักนิดนะครับ เรารู้อะไรเกี่ยวกับ Triad ไปแล้วบ้าง เรารู้ว่า Triad แบ่งตามคุณภาพเสียงได้ 4 ชนิดคือ Major Minor Diminish และ Augmented เรารู้วิธีการเรียกชื่อและสัญลักษณ์กำกับ Triad แต่ละชนิด เรารู้ว่า Triad สามารถพลิกกลับได้ 3 รูปแบบ คือพื้นต้น root position พลิกกลับครั้งที่ 1 first inversion พลิกกลับครั้งที่ 2 second inversion และเรารู้ว่าสามารถจัดวางโน้ตตัวประกอบ Triad ได้ 2 รูปแบบ คือแบบปิด close position และแบบเปิด open position สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ Triad ตอนที่ 3 เราจะมาทำความเข้าใจกับการใช้ตัวเลขโรมันกำกับ Triad และคุณภาพเสียงของ Triad บน Scale Degree ของ Major กับ Minor Scale นะครับ ตัวเลขโรมันหรือ Roman Numeral คืออะไร เอาแบบคร่าวๆ เท่าที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ ตัวเลขโรมันคือการนำเอาตัวอักษรละตินมาผสมกันเพื่อแสดงเป็นค่าตัวเลข เช่น 1 ก็คือ I 2 I 2 ตัว 3 I 3 ตัว 4 I กับ V 5 V 6 VI 7 V กับ I 2 ตัว โดยถ้าหากใช้อักษรเป็นตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้ทั้งหมด จะหมายถึงสัญลักษณ์ Triad ที่มีคุณภาพเสียงเป็น Major ส่วน Triad ที่มีคุณภาพเสียงเป็น Minor ก็จะใช้เป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด หรือถ้า Triad นั้นๆมีคุณภาพเสียงเป็น Diminish ก็จะใช้ตัวพิมพ์เล็กแล้วตามด้วยสัญลักษณ์ Diminish และสำหรับ Augmented Triad คิดว่าทุกคนน่าจะเดาได้แล้วนะครับ Augmented Triad จะใช้เลขโรมันตัวพิมพ์ใหญ่ตามด้วยสัญลักษณ์ Augmented ต่อไปเราก็จะนำเอาเลขโรมันกับสัญลักษณ์เหล่านี้ไปกำกับและระบุตำแหน่งของ Triad บน Scale Degree คงยังไม่ลืมกันนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นชื่อ Scale Degree หรือชื่อตำแหน่งโน้ตบนบันไดเสียงนั่นเอง Triad บน Major Scale Degree เป็นยังไง มาดูกันครับ จากตัวอย่างจะเป็น C Major Scale แต่จะไม่มีโน้ตตัวที่ 8 ของ Scale นะครับ เพราะมันจะไปซ้ำกับตำแหน่งที่ 1 ที่เป็น Tonic Triad แต่เผื่อใครอยากจะรู้ว่า Triad ตำแหน่งที่ 8 เขียนยังไง เขียนแบบนี้ครับ ถ้าหากเราสมมุติให้โน้ตทั้งหมดบน Scale Degree ของบันไดเสียง Major เป็นโน้ตล่างสุดของ Triad แล้วทำการเพิ่มตัว 3 กับตัว 5 ทบขึ้นไป ก็จะได้ Triad ในรูป root position ในทุกตำแหน่งของ Scale Degree แล้วเราก็จะนำเอาตัวเลขโรมันมากำกับ และระบุตำแหน่งของ Triad บน Major Scale Degree เหล่านี้ ดูไปทีละตำแหน่งนะครับ สำหรับ Tonic Triad หรือ Triad ตำแหน่งที่ 1 ของ Major Scale มีคุณภาพเสียงเป็น Major จึงต้องใช้สัญลักษณ์เป็นตัว I พิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วน Supertonic จะมีคุณภาพเสียงเป็น Minor จึงใช้สัญลักษณ์เป็นตัวพิมพ์เล็ก Mediant Triad ก็เป็น Minor แต่ Subdominant Triad จะเป็น Major Dominant Triad ก็เป็น Major ส่วน Submediant Triad เป็น Minor และตำแหน่งที่ 7 Leading Tone จะมีคุณภาพเสียงแปลกกว่าตำแหน่งอื่นนะครับ เพราะเป็นตำแหน่งเดียวของ Major Scale Degree ที่มีคุณภาพเสียงเป็น Diminish คราวนี้มาดู Triad บนบันไดเสียง Minor กันบ้างนะครับ จากตัวอย่างเป็น A minor scale แบบ Natural ซึ่งก็แน่นอนว่าโครงสร้างของ scale จะเหมือนกับ Relative C major ทุกอย่าง คือไม่มี sharp ไม่มี flat เพียงแต่ตำแหน่งโน้ตบนสเกลจะเปลี่ยนไป ก็เลยทำให้คุณภาพเสียงของ Triad แต่ละตำแหน่งเปลี่ยนไปด้วย โดย Tonic Triad บนบันไดเสียง Natural Minor จะมีคุณภาพเสียงเป็น Minor Supertonic เป็น Diminish เหมือนกับ Leading Tone Triad ของ Major Scale Mediant Triad ก็เป็น Major Subdominant Triad เป็น Minor Dominant Triad ก็เป็น Minor Submediant Triad เป็น Major และตำแหน่งที่ 7 Leading Tone เป็น Major แต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เนื่องจากคุณภาพเสียงของ Triad บนบันไดเสียง Major กับ Natural Minor มันไม่ต่างกันเลย เพื่อความหลากหลายและน่าสนใจยิ่งขึ้น ในการเรียบเรียงเสียงประสานจึงนิยมใช้ Harmonic Minor แทนนะครับ และในการสร้าง Triad บนบันไดเสียง Harmonic Minor ก็อย่าลืม sharp ตัวที่ 7 Leading Tone ของ Scale ให้สูงขึ้นจากเดิมครึ่งเสียงด้วยนะครับ โดยเฉพาะตอนทบโน้ตตัว 3 กับตัว 5 คราวนี้เมื่อเทียบกับ Natural Minor Triad บางตำแหน่งก็จะมีคุณภาพเสียงเปลี่ยนไปดังนี้ครับ Tonic Triad บนบันไดเสียง Harmonic Minor มีคุณภาพเสียงเป็น Minor Supertonic เป็น Diminish แต่ Mediant Triad เปลี่ยนเป็น Augmented Subdominant Triad เป็น Minor Dominant Triad ก็เปลี่ยนเป็น Major Submediant Triad เป็น Major และ Leading Tone กลายเป็น Diminish จำตำแหน่ง Triad บน Scale Degree ของบันไดเสียง Major กับ Harmonic Minor ไว้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างมากตอนที่เราศึกษาการเรียบเรียงเสียงประสาน ส่วนสัญลักษณ์ในการพลิกกลับก็จะใช้แบบเดิมครับ สำหรับ root position ก็อย่างที่เห็นไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม First inversion ใช้ 6 Second inversion ก็ใช้ 6 4 เหมือนเดิม และจากที่ผมอธิบายไว้ในคลิปที่ 6.1 ว่า Triad คือคอร์ดขั้นพื้นฐาน ซึ่งเอาจริงๆมันก็คือคอร์ดนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเป็นคอร์ดที่มีตัวประกอบแค่ 3 ตัว นั่นหมายความว่าคุณสามารถนำกฎของ Triad ไปใช้กับการคิดคอร์ดได้ทุกอย่างเลยครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นมาช่วยกันทำแบบฝึกหัด 4 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 จงบอกตำแหน่งและชนิดการพลิกกลับของ Triad ต่อไปนี้ โดยให้เครื่องหมายตั้งบันไดเสียงที่กำหนดมาเป็น major Key signature ที่โจทย์กำหนดมาคือคีย์อะไรครับ คือ B major มี 5 sharp F sharp C sharp G sharp D sharp A sharp ส่วนตัวประกอบ Triad มี B D sharp G sharp ซึ่งถ้าใครจำรูปแบบการพลิกกลับได้แล้ว ตามที่ผมเคยอธิบาย ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเส้นเส้นช่อง มันเป็นการพลิกกลับครั้งที่เท่าไหร่ ถ้านำ Triad ของโจทย์มาเรียงใหม่ในรูป root position ก็จะได้เป็น G sharp B D sharp จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนคล้ายๆเดิมครับ นึกถึงบันไดเสียง B major ตามชื่อ root ทำการทบตัว 3 ตัว 5 ขึ้นไป เพื่อสร้าง Triad ในแต่ละตำแหน่ง โดยให้โน้ตแต่ละตัวติด accidental เหมือนกับ key signature ทุกโน้ต ขั้นตอนต่อไป นึกถึงคุณภาพเสียง Tone Quality ของ Triad บนบันไดเสียง Major เมื่อเปรียบเทียบกับ Triad ที่โจทย์กำหนดมา มันก็จะตรงกับตำแหน่ง leading tone triad ซึ่งมีคุณภาพเสียงเป็น minor และเนื่องจากโจทย์มีตัว 3 เป็นโน้ตต่ำสุด มันจึงเป็นการพลิกกลับครั้งที่ 1 เสร็จแล้วนะครับ ข้อที่ 1 เพิ่มเติมครับ เวลาที่คุณทำแบบฝึกหัดหรือนำไปใช้เอง อาจจะไม่จำเป็นต้องคิดเรียงเป็นขั้นตอนแบบผมก็ได้นะครับ ลองหาวิธีที่ทุกคนถนัดประหยัดเวลาและได้คำตอบที่ถูกต้องก็แล้วกันนะครับ ข้อที่ 2 จงบอกตำแหน่ง ชนิด และการพลิกกลับของ Triad ต่อไปนี้ โดยให้เครื่องหมายตั้งบันไดเสียงที่กำหนดมาเป็น minor Key signature ที่โจทย์กำหนดมามี 4 flat แต่อย่าลืมว่ามันเป็น minor key นะครับ เพราะฉะนั้นคีย์นี้เป็นคีย์อะไรครับ เป็นคีย์ F minor มี B flat E flat A flat D flat ส่วนตัวประกอบของ Triad มี E natural C และ A flat ก่อนอื่นหา root position ของ Triad ชุดนี้ให้ได้ก่อน ก็จะเรียงได้เป็น A flat C E natural จากนั้นนึกถึงบันไดเสียง F harmonic minor และอย่าลืม sharp note leading tone ด้วยนะครับ ต่อไปก็นึกถึงคุณภาพเสียงของ Triad บนบันไดเสียง Harmonic Minor แล้วทำการเปรียบเทียบ Triad ของโจทย์ว่าอยู่ที่ตำแหน่งใดของ Harmonic Minor Scale Degree ก็จะตรงกับ Median Triad ซึ่งมีคุณภาพเสียงเป็น Augmented และเนื่องจากโจทย์มีตัว 5 เป็นโน้ตต่ำสุด มันจึงเป็นการพลิกกลับครั้งที่ 2 เสร็จแล้วนะครับ ข้อที่ 2 สำหรับตัวอย่างแบบฝึก 2 ข้อที่เหลือ เราจะทำตรงกันข้ามกับ 2 ข้อแรกนะครับ ข้อที่ 3 จงเขียน subdominant triad ในรูป root position แบบเปิด โดยใช้เครื่องหมายตั้งบันไดเสียง G flat major แรกสุดทำไงครับ เขียน key signature ของ G flat major จากนั้นนึกถึง triad บนบันไดเสียง G flat major พร้อมกับคุณภาพเสียงของมันในแต่ละตำแหน่ง ซึ่ง subdominant triad ก็คือ triad ตำแหน่งที่ 4 ของสเกล มีคุณภาพเสียงเป็น major และมีโน้ตตัวประกอบเป็น C flat E flat G flat ในเมื่อโจทย์กำหนดให้เราสร้าง triad ในรูป root position แบบ open position ก็ต้องเขียนให้ root อยู่ล่างสุด แต่ตัว 3 และตัว 5 ต้องกระจายออกนะครับ เสร็จแล้วครับ ข้อที่ 3 ต่อไปเป็นข้อที่ 4 จงเขียน leading tone triad พลิกกลับครั้งที่ 2 แบบปิด โดยใช้เครื่องหมายตั้งบันไดเสียง D sharp minor แรกสุดทำไงครับ เขียน key signature D sharp minor จากนั้นนึกถึง triad บนบันไดเสียง D sharp harmonic minor อย่าลืม sharp โน้ตที่เป็น leading tone พร้อมกับนึกถึงคุณภาพเสียงของมันในแต่ละตำแหน่ง ซึ่ง leading tone triad ก็คือ triad ตำแหน่งที่ 7 ของ scale มีคุณภาพเสียงเป็น diminish และมีโน้ตตัวประกอบเป็น C double sharp E sharp และ G sharp โจทย์กำหนดให้เราสร้าง triad ในรูป second inversion แบบ close position ก็ต้องเขียนให้ fifth อยู่ล่างสุด และเขียนตำแหน่งโน้ตให้ชิดกัน ในที่นี้ก็จะเป็นเส้น ช่อง ช่อง เสร็จแล้วครับ ข้อที่ 4 ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ 6.3 คลิปนี้ผมยกตัวอย่างแบบฝึกน้อยแค่ 4 ข้อ เพราะนอกจากการใช้เลขโรมันที่เหลือก็เป็นเนื้อหาเดิมที่เราศึกษาผ่านมาแล้ว แต่ข้อสำคัญที่สุดก็เหมือนกับที่ผมย้ำมาตลอดนะครับ ว่าต้องหาแบบฝึกหัดมาทำหรือนำไปใช้ อย่ามองข้ามเรื่องนี้นะครับ ต้องฝึกทำต้องเจอปัญหาครับ ถึงจะเกิดประโยชน์กับทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าลืมดาวน์โหลดแบบฝึกหัดไปทำนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอโทษด้วยนะครับ พบกันใหม่ในบทที่ 7 ซึ่งจะเป็นเนื้อหาสุดท้ายของทฤษฎีดนตรีสากลขั้นพื้นฐาน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ